เอาข้าวใส่หมดเลยนะครับ อ่า ระวังมันหดด้วย โอเค ต่อไปเอาน้ำใส่ครับลูก เทน้ำท่วมข้าว อ่า เทอีกนิดนึง
นิดเดียวเหรอครับ
ครับ
พอยัง
อ่า โอเค ปิดฝาน้ำไว้ครับ ให้สนิทครับ
เป็นเด็กดีขึ้น
อ่า โอเค ก็ใช้ทัพพีคนข้าวครับ
จับทีสวนข้าว
ครับ คนเสร็จแล้วเทน้ำออกครับ ให้เหลือแต่ข้าวนะ เอามือรองไว้นะ เดี๋ยวป้าทำให้ดู นี่คือแต่ไต่ทำ
กับข้าว
อันนี้หุงข้าวเองเลยนะครับ ซาวข้าวเองครับ มา เดี๋ยวป้าก่อไฟให้อยู่นะครับ อันนี้เราไปนอนป่ากัน แว้นมาเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ ที่บาทครับ
<laughs> เราขี่วิบากมาใช่ไหมครับ อ่า ตรงนี้น้ำไหลครับ มีปลา เดี๋ยวเรามาเอาปลาตรงนี้กันนะครับ น่าจะเป็นปลาซิวครับ ตอนนี้ที่ไต่กำลังเก็บปลานะครับ นี่คืออาหารเที่ยงของเรานะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับ อืม โอเค
อืม
ผัดกะเพราครับ เด็ดเลย เด็ดตรงยอดมัน
นี่นะพ่อ
ครับ อืม เราเด็ดแบบนี้ อ่า นั่นแหละ โอเคเราจะใส่สมุนไพรตัวนี้นะ อันนี้ข้าวเราก็สวยงามนะครับ ใกล้สุกละ
ป๊าป๊าจะ
ก็เอาอันนี้ใส่ก่อนครับ
เอาแล้ว
ใบมะกรูดวางไว้ตรงนี้
แล้วก็กูฟัง
ครับขยี้นิดนึงเอ่อผักวางไว้ขยี้ขยี้ผักนิดนึง ขยี้สองมือสิลูก อืม
อันนี้วางไว้ตรงไหน
ใช่ ผัก
นี่เหรอ
ใส่ด้วยกันนี่แหละครับอืม ใส่ด้วยกันขยี้ขยี้ฉีกใบมันออกลูก เออ ได้กลิ่นหอมไหม
ได้ยินไหม
นั่นแหละขยี้ขยี้
เอ้าออกมา
อืมโอเค โอเคทำเป็นอันนี้ไว้ ใส่พริกไปเม็ดนึง เพื่อความหอม
เอ๊ะปิก
โอเค
ปิกเกอรี่ไหม
ไม่ต้องครับเดี๋ยวมันจะเผ็ด ทีนี้ก็เอาปลาใส่ครับ
อะไรเดี๋ยว
ใส่ตรงนี้ครับ อืม ใส่เลยลูก นั่นแหละ
ป๊าป๊าจะไปตัวแต่เราต้องพกคาถาด้วยครับ
เราจะได้ ไม่ฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่คิดจะ
อินนะครับ
อืม
เอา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 กระโดดทำไม
อืม
เพื่อเขาจะตายด่ะเตรียมตัวเลย
อืม ให้มันลงตรงกลาง
เตรียมไปบอกใจ ตัวเองไม่อยากตาย เอ้า ตัวเองเออ มีป้าป้าป้า ป้าที่ป้าเขายอมตายไปตรงนั้น อืม เอา
เราต้องใช้ความเร็วหน่อยลูก ครับโอเค ไปนู่นแล้ว
แล้วก่อน
อืม
เหลือสองตัว ไอ้เรื่องชีวิตเถอะ ไม่ ป๊าป๊ามีอีกตัวหนึ่ง ล้างล้าง
ลองละ เอาเกลือใส่นิดนึงครับ หยิบมือ
ตีตี
เออนั่นแหละ
ประมาณนี้
พอพอเค็ม โอเคเอาเกลือออกนิดนึง พอครับเสร็จเดี๋ยวเราห่อกัน
หัวด้วยครับ
เราจะหมกไงครับกดทีละอันเลยลูก ไม่ไม่แตกต้องใช้นั้นเอากระเทียมออกอันนึง เอากระเทียมออกหัวนึงอ่า โอเค เก่งมาก เอาน้ำมันมา อ่ะ
หมดไหม
ครับ พอ นี่ครับเรากำลังจะทอดไข่
โอ้โห เอาลงไปเลยเหรอครับ
ครับ มาเอาไข่มา
เดี๋ยวตอกใส่ให้นะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอกอย่างนี้ก่อน อ่ะ แกะใส่ นั่นแหละ โอเคสวยมาก จะมาอีก
นี่คะ ได้ไปไหนนะไม่ได้ตลอด
อือฮึ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออ มาแล้ว โอเคอีกฟองหนึ่ง
ถูกใจละได้ได้ได้ที่หมด ไม่ไม่ดี
เออ
เขาคิดได้นะ
สวยงาม โอเค เดี๋ยวลงไปนะ เดี๋ยวเราให้เก็บ ครับอันนี้คือการทอดไข่ของ
ไปไป
ไต่นะครับ จะไปล้างมือก๊อกที่ลูกอันนี้ไว้กิน นี่ครับบรรยากาศ บ้านนาสวนนะครับ
แตงเบ่งนะครับ
โอเค
น้ำตาลตกไต่นะครับ
อ่า ข้าวสุกไหมลูก
ข้าวดุครับ
ใครเป็นคนทำครับ
ไต่ไตกับป๊าป๊าครับ
โอ้แต่แต่เป็นคนหุงข้าวเองเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ป๊าป๊าเดแต่คอตอนเกียนครับ
ครับโอเค โอเคพอแล้ว
ป๊าป๊ากินแค่นี้เหรอ
เอาเดี๋ยวแค่เติมไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวข้าวไปร้อน โอ้บรรยากาศดีจังเลยดูลม มาเลยครับกินข้าว โอ้ทุ่งนา นี่ครับปลาซิวเรา
กระจิ๋วหางแดงครับ
เป็นไงครับ
ครับ
อืมหอมใช่ลูก มันอร่อยมากเลยนะครับ
ครับ
อือหือ
ของของไม่ดีไม่ดีหายไปจากตัวหมดเลยครับ
อือหือ ใช่ ปลา ปลาของกินก่อนแล้ว ถึงจะได้น้อยแต่เราก็อร่อยได้
แม้เราจะได้น้อยแต่แต่มันก็อร่อยได้ขนาดนี้
อือหือ อืม